ไปสกายอีกรอบหนึ่งครับเพิ่มความเบื่อเข้าไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นละกัน AK นะฮะเล่น AK แล้วเดี๋ยวมันที่หนึ่งอีกอะผมระเบื่อนะครับพี่อ้าวมันอยู่นี่เหรอวะ ผมมองไม่เห็นจริงๆทุกคน อ้าวเฮ้ยโดนลัดโอ้ใครบังอาจยิงแม่สาวน้อยเจอแล้ว ไปลุยแรงกันต่อครับเมื่อกี้นี้ผมดูคะแนนรวมอยู่ขนาดดรีมบู stream แต่ดรีมบูก็ไปเชียร์ทีมได้อะเชียร์ทีมตัวเองได้อะโคตรตึง มีตัว สวย สวยครับทุกคน สู้ๆนะครับพี่ดีม AK หน่อยดิมโบผมเบื่อสกาจัดไปสกาอีกรอบนึงครับเพิ่มความเบื่อเข้าไปนะฮะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นละกัน AK นะฮะเล่น AK แล้วเดี๋ยวมันที่หนึ่งอีกอะผมระเบื่อนะครับพี่อยากเล่นปืนแบบ damage เบาๆแล้วมันแบบอัดตัวให้มันยิงนานๆหน่อยนะครับ โคตรเวอร์นะฮะไม่ตั้งใจเล่นอีกแล้วเดี๋ยวก็แตกอีกดิโม ใจเย็นวัยรุ่น ไม่บอกโคตรดีเลยนะครับทุกคนเฮ้ยบนหลังคามีตัวเนี่ยผมยิงได้นะจริงๆเหลี่ยมนี้ก็ยิงได้นะมันไม่ควรมาแอบนะตรงเนี้ยจริงๆนะครับหลังคาตัวเนี้ยมันไม่ควรเล่นเลยอ่ะจริงๆทุกคนเนี่ยมันไม่ควรมานอนนะตรงเนี้ยจริงๆถ้าจะนอนตรงนั้นมานอนตรงนี้นอนแถวๆนี้ดีกว่าเนี่ยตรงนี้ก็นอนได้นะเนียนนะแต่มันก็ไม่เนียนเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวให้เขาไปเล่นเกมใหม่เลยแล้วกัน เดี๋ยวคนอื่นเขาเก็บแต้มแล้วเขาจะได้ลบน้อยๆหน่อยนะครับทุกคน มีคนขับรถมานะครับ มีตัวมา สวยครับผม เกมนี้เราต้องที่1ครับทุกคน 8 คิวละ ตึงจัดดิมบูผมไม่ตึงเลยนะครับทุกคน ใครยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน เหมือนมีการตั้งไอวอลอยู่ข้างหน้านะครับ ตั้งใจเล่นก่อนผมอยากได้ที่1อ่ะ ที่1ต้องเป็นของผมเท่านั้น เอ้ามันอยู่นี่เหรอวะ ผมมองไม่เห็นจริงๆทุกคน เอ้าเฮ้ยโดนลัดโอ้ใครบังอาจยิงแม่สาวน้อย เจอแล้ว แม่งเอ้ยโดนหัวไม่เต็มนะครับ มันเป็น damage carry อ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ยเสียโคโน่ฟรี พอเลิกเล่นเลิกเล่น เออ ตาย ตายดิบูยาหมดละ แม่งเอ้ย มีคนยิงเก็บเสียงอยู่ข้างหน้านะครับ ซัดกันแล้วด้วยนะครับตอนนี้ ตายยากตายเย็นจังวะทุกคน ตายยากตายเย็นนะเราอ่ะ หนียังไงก็หนีไม่รอดหรอกครับ ตามติดแบบเนี้ย <laughs> มีตัวมานะฮะ สู้ๆนะครับ ครับผม โคตรตึง โคตรตึงนะครับ 12 คิวแล้วนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะฮะ ร่ำที่1ต้องมาแล้วจัดไปครับทุกคน เหลือ3ตัวเองนะครับ ผมยืนวัดอีกแล้วอ่ะทุกคน แย่จัง หัวหลุดครับทุกคนนะฮะ มาดูกันว่าจะได้ 15 คิวหรือว่า 14 คิวหรือว่าจะไม่ได้เลย นี่มันไปแอบอยู่ไหนกันวะเนี่ย เสียชีวิต1ตัวนะ ด้านน่าจะได้ 14 คิวนะครับ โอเคผมเจอตัวแล้ว ยาฮู อย่าติดเอ็นสนับสนุนกี่บาท 99 บาทนะครับ สามารถกดได้นะครับทุกคน ขอบคุณครับ ก็เหมือนแบบกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ดรีมบู๊นะครับผม ขอบคุณครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับทุกคน <coughs> จบครับทุกคนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับจริงๆ <laughs> สวยครับก็สวัสดีคนดูทุกคนนะครับสวัสดีนะใครที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับทุกคน